การศึกษาที่มีประสิทธิภาพต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการประชุม สร้างความเข้าใจการติดตามประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ขอเรียนเชิญค่ะ
ท่าน รองผู้อำนวยการสำนัก ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่าน ผู้เชี่ยวชาญ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ทั่วประเทศ ท่านรองผอ.เขต ท่านผู้รับผิดชอบ เกี่ยวกับงานนโยบาย ทุกท่านครับ วันนี้ ผมได้รับมอบหมายจากท่านรองทีพวังคนันท์ ให้ มาเป็นประธานในพิธี แทนนะครับเนื่องจากท่านรองทีติดราชการ สำคัญเร่งด่วนนะครับ จากที่ท่านรองผอ.สำนักได้รายงานถึงวัตถุประสงค์ของการประชุมซักซ้อมความเข้าใจ การติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ของสำนักงาน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั้น ทำให้ทราบว่า นโยบาย เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องติดตาม รายงานแล้วก็ประเมินผล แล้วก็นำผลมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะนั้น สิ่งสำคัญที่จะ ทำให้ ท่านผอ.เขต และผู้เกี่ยวข้อง จะต้อง ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันเนี่ย มีอยู่ 3-4 ประเด็น นะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่อง การขับเคลื่อนนโยบาย นะครับ อยากจะให้ท่าน ได้รับทราบว่า นโยบายเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่มาจาก หลายๆอย่างนะครับ สิ่งแรกก็คือการขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยนะครับ ก็จะมาเขาเรียกว่ามาจากระดับชาติมาจากยุทธศาสตร์ชาติ มาจากสำนัก เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ มาจาก นโยบายรัฐบาล ซึ่งเป็นนโยบายใหญ่ นะครับซึ่งพวกเราจะต้อง รับทราบรับรู้ เมื่อเป็นนโยบายใหญ่เสร็จก็ต้อง ส่งต่อมาให้เป็นนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ หลายนโยบายที่เป็นของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับสพฐ.เรา บางเรื่องอาจจะเกี่ยวกับอาชีวะบางเรื่องอาจจะเกี่ยวกับสกรหรือสกกศนเดิม หรือบางเรื่องอาจจะเกี่ยวกับโรงเรียนเอกชน หรือบางเรื่อง เกี่ยวข้องด้วยกัน อย่างเรื่อง เรียนดีมีความสุขเด็กมีคุณภาพเนี่ยทุกกรม ทุกสำนักก็จะเกี่ยวข้องกัน อันนี้คือระดับของนโยบาย และเมื่อเรารับนโยบายจาก กระทรวงศึกษาธิการแล้ว เราต้องมาแปลงเป็นนโยบายของสพฐ นะครับ ซึ่งท่าน เลขาธิการของเราท่านดร.ธนุวงศ์จินดา ก็ได้นำ นโยบายของรัฐบาล นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มาแปลงเป็น นโยบายของสพฐ เป็นนโยบายเร่งด่วน เป็นนโยบายควิกวิน เป็นนโยบายตามแผนปฏิบัติการตามตัวชี้วัด ซึ่งนโยบายเหล่านี้ จะเป็นแม่บท ที่จะทำให้เขตพื้นที่จะต้องนำนโยบายเหล่านี้ไปนำสู่การปฏิบัติ จนถึงระดับ เขตพื้นที่ก็ต้องนำนโยบายของสพฐ ไปแปลงเป็นของเขต ส่งต่อไปถึงโรงเรียน ซึ่งหลายนโยบาย เราจะต้องปฏิบัติด้วยกันทั้งระดับกระทรวงระดับสพฐ ระดับเขตพื้นที่ และโรงเรียน นโยบายเหล่านั้นถึงจะนำสู่การปฏิบัติที่ประสบผลสำเร็จ นะครับ ซึ่งเมื่อเราปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไง มันก็ต้องมีการ ตามไปดูนะครับเขาเรียกว่าติดตามไปดู ซึ่ง สำนักติดตามและ นโยบาย และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสพฐได้รับมอบหมาย ให้ ติดตามไปดูนโยบายทุกนโยบายทุกโครงการ ในสังกัดสพฐ นะครับ ทั้งตามแผนปฏิบัติ และที่ งอกขึ้นมาทั้งหลาย เพราะนั้นจะเป็นภาระหลักของสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งในวันนี้ เราจะมาเจาะเน้นที่นโยบายสำคัญที่ทางท่านเลขาธิการได้มอบหมายให้สำนักติดตามก็คือ เรื่องการลดภาระ ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ก็คือการลดภาระ การประเมินทั้งหลาย ซึ่งผมได้ นำเรียน ออกรายการพฤหัสเช้า ข่าวสพฐไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนั้นเป็นเบื้องต้น นะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาเจาะลึกในรายละเอียดเกี่ยวกับการ ลดภาระการประเมินนะครับ ซึ่งการลดการภาระการประเมินเนี่ยเป็น นโยบายข้อที่ 4 ของสพฐของเรา นะครับ ที่จะต้องช่วยกันนะครับ ซึ่ง ผมเองในฐานะที่เป็นผอ.เขตมานานนะครับ ก็รับรู้รับทราบว่า ท่านผอ.เขต หรือผอ.โรงเรียนหรือเจ้าหน้าที่ในเขตเนี่ย เรารู้ว่า หลายเรื่อง ที่มันซ้ำซ้อนที่มันเป็นภาระ หลายเรื่องเราก็จะพูดว่ารายงานทำไม หลายเรื่อง เราจะบอกว่า รายงานแล้วได้ประโยชน์อะไรได้อะไรกลับมาเพราะนั้นวันนี้ เราจะชี้ให้ท่านเห็นว่า ทุกเรื่องที่เราทำมีเป้าหมายมีความเชื่อมโยง ที่จะเกิดประโยชน์กับ ประเทศของเรานะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญก็คือในการที่เราจะลดภาระการประเมินหรือลดภาระอะไรต่างๆได้ ท่านผอ.เขตเองก็จะต้องทำความเข้าใจกับบุคลากร นะครับ ทั้งทุกระดับเพราะนั้น แนวทางในการที่เราจะขับเคลื่อนนโยบายของสพฐเนี่ย ทางสำนักติดตาม นะครับ ได้ประสานท่านล่วงหน้าแล้ว นะเพราะนั้น ฝากเขตนะครับว่าสิ่งแรกที่ท่านจะต้องทำ นะครับท่านต้องไปศึกษาคู่มือแล้วแนวทางที่เราส่งไปให้แล้วว่า มันปรับลดยังไงมันบูรณาการยังไง เดิมนะครับ เรามี160กว่าตัวชี้วัด ตอนนี้เราปรับลดลงมาเหลือ40กว่า แล้วก็จะประเมินจริงๆให้ท่านรายงานจริงๆแค่24ตัวชี้วัดเพราะนั้นท่านก็ต้องไปปรับว่าจะบูยังไง นะครับเพราะนั้นต้องไปศึกษา แล้วก็วางแผนว่า จะทำยังไงซึ่งผมเชื่อมั่นในท่านผอ.เขตท่านรอง ท่านผอ.กลุ่มนโยบายและแผนนะครับว่า ท่านคงมีแผนในใจแล้วล่ะว่าจะทำยังไงอย่างที่สามเมื่อท่านวางแผนแล้ว ตัวนี้เป็นจุดสำคัญก็คือท่านจะต้อง มอบหมาย งานเพราะเดิมมันอาจจะเป็นงานใครงานเรา แต่ตอนนี้เมื่อบูรณาการแล้วเนี่ย เรื่องเดียวอาจจะมีหลายกลุ่มที่จะต้องช่วยกัน จากประสบการณ์ที่ผ่านมา จะทราบว่า พวกเราเนี่ยจะเกี่ยงกันนะอยู่เขตนะฝากท่านผอ.เขตด้วยนะ ต้องมอบให้ชัด ถ้างานนี้เป็นสองคนเนี่ย ท่านระบุให้ชัด แล้วที่สำคัญเนี่ย ท่านรองที่ได้รับมอบหมายจะต้องมี CEO หนึ่งท่านถ้าท่านผอ.เขตไม่นั่งเองก็อาจจะเป็นท่านรองที่ท่านจะเป็น CEO ที่จะตามงาน เพราะไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาว่าไม่ใช่งานฉันแต่เป็นงานเธอ มันจะช้ามันจะเกิดผลเสียเพราะฉะนั้น ท่านก็ต้อง ประสานทุกกลุ่มประสานทุกโครงการกิจกรรม ให้คุยกันต้องคุยกันมากๆนะครับ เพราะว่าทางสพฐ.เองก็จะพยายามในการที่จะ ลด โครงการลดกิจกรรมที่จะไปตามท่านลงเพราะนั้นก็ฝากท่านผอ.เขตได้มอบหมายให้ชัด แล้วก็คุยกัน ออกคำสั่งให้ชัด แล้วที่สำคัญท่านจะต้อง ชี้แจงกับโรงเรียนต่อ นะครับกับผู้ปฏิบัติให้ชัดเจนว่าใครทำอะไรแค่ไหน มีขอบเขต มากน้อยเพียงใด ใครเป็นคนรายงานเพราะว่า บางตัวเนี่ย มันเป็นเรื่องเดียวกัน นะครับเราพยายามจะลดภาระแต่ก่อนนี่เรื่องเดียวกันนี่ราย3ทางเลยรายงานแต่ตอนนี้ สำนักติดตามนี่ให้ท่าน รายงานครั้งเดียว ที่ผมเคยพูดไปแล้วว่า เมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะครับตอนนี้ มาตรฐานเขตเราก็ลดลง การรายงานเรื่องกตปนเรื่อง กรรมการโรงเรียนนี่ เราก็ไม่ให้รายงานแล้ว การรายงาน อีเมนต์ เราก็ให้รายงานเฉพาะที่อยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปีของท่านตัวที่อยู่นอกแผนก็ไม่ต้องรายงาน เรื่องเหล่านี้ท่านจะต้องทำความเข้าใจกับบุคลากรของท่าน แล้วที่สำคัญนะครับ ในการรายงานเนี่ย บางครั้งเนี่ยพวกเรากำหนดว่ารายงาน3เดือน6เดือน9เดือน12เดือน แต่ถ้ามันเป็นเรื่องดีๆท่านก็ไม่ต้องรอถึง6เดือน9เดือนก็ได้บางเรื่องที่มันดีๆยกตัวอย่างอย่างรายงานเรื่องอาหารกลางวันที่โรงเรียนไหนที่เขาจัดได้ดีๆเนี่ย ท่านก็รายงานมาให้สพฐ.ทราบเพื่อเผยแพร่ นะครับหรือประชาสัมพันธ์ในเรื่องสิ่งที่ดีๆการทำดีไม่ต้องรอครับ ผลงานดีๆส่งมาเลยเราก็จะได้ไปชื่นชมต่อไปเราก็จะได้รายงาน เขาเรียกว่าความคืบหน้าให้ กระทรวงศึกษาได้รับทราบให้ท่านรัฐมนตรีได้รับทราบว่า นโยบายของท่านไปถึงไหนแล้ว นะครับ ไม่เฉพาะเรื่อง อาหารกลางวันนะครับเรื่องอื่นนะครับที่มันเป็นเรื่อง สิ่งดีๆเนี่ย ท่านก็รายงานได้ก่อนเวลา นะครับซึ่งเราก็จะไปเป็นการเผยแพร่ นะครับ ทีนี้สิ่งสำคัญที่อยากย้ำซ้ำกับท่านผอ.เขตท่านรองและก็ผู้รับผิดชอบทั้งหลายก็คือว่า เราต้องทำความเข้าใจกับ ผู้รับผิดชอบ ทั้งโรงเรียนและผู้ปฏิบัติในเขตว่า ทำไมต้องรายงาน ทำไม รายงานแล้วก็ได้ประโยชน์อะไร เราต้องย้ำตรงนี้ เพราะน้องๆหลายคนอาจจะมาบรรจุใหม่หรือไม่เข้าใจ นะครับทำไมสพฐ.ต้องให้รายงาน แล้วบางครั้งแม้แต่กระทรวงหรือสป.สำนักปลัดก็ให้รายงาน ตอนนี้เราพยายามที่จะ ไปคุยนะครับในฐานะสำนักติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษานี่เราทราบว่าท่านมีภาระเยอะ ผมได้รับมอบหมายกับคณะนี่ ให้ไปประสานว่า หนึ่ง อะไรที่มันซ้ำซ้อนกับสำนักปลัดกับผู้ตรวจราชการกระทรวงกับศึกษาธิการจังหวัดที่เขาจะลงไปเก็บข้อมูลกับเราเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดไปว่าต่อไปอะไรต้องทำอะไรไม่ต้องทำ เพราะว่าเราจะลดภาระให้ท่านเราจะคุยกันกับสำนักปลัดว่า ถ้ามีข้อมูลจากสพฐ.แล้วสำนักปลัดไม่ต้องไปขอ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งก็คือ ภายในกระทรวง อย่างที่สองก็คือนอกกระทรวง กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงทรัพยากรกระทรวง มหาดไทยกระทรวงอะไรจิปาถะกระทรวง ที่ต้องรายงานเขา ตอนนี้ สพฐ.ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับท่านเลขาธิการท่านดร.ธนุวงศ์จินดาได้มอบหมายให้พวกเรานะครับสำนักติดตามประเมินผลไปเจรจา ว่า ตัวไหน ควรทำ ตัวไหนไม่ทำตัวไหนจะต้องทำ นะครับซึ่งเรา กำลังเจรจาอยู่คาดว่าจะได้ผลเร็วๆนี้นะก็ฝากรอก่อนนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งบ่นตอนนี้ นะครับ ก็ค่อยๆแก้ไปเพราะว่าปัญหาเหล่านี้ มันหมักหมมมานานการที่เราจะไปลดแบบควบหาบเนี่ย มันก็ความเคยชินหลายฝ่ายก็ ลดยากนะครับผมยอมรับเลยว่าลดยากแต่เราก็จะพยายามปรับ ลดเพื่อลดภาระให้ท่านได้น้อยที่สุดนะครับ แล้วการรายงานของท่านเนี่ย ก็ฝากนะครับก็คือ ให้รายงานพอเราลดจำนวนลงเนี่ยการรายงานจะต้องคมชัดนะครับ ท่านรองทีฝากมาเลยต้องคมชัดใช้ประโยชน์ได้ ไม่ใช่ว่ารายงานแบบสักแต่ว่ารายงาน ไม่ใช่รายงานให้มันแล้วๆไป นะครับเพราะกลัว ไม่ถูกถ้ารายงานข้อมูลไม่มีประสิทธิภาพมันก็ไม่ส่งผลไปใหญ่ อะไรเพราะนั้น ฝากเรียนว่า ประโยชน์ของการรายงานหรือการติดตามที่เราต้องติดตามเนี่ย ก็มีอยู่ 3-4 อย่างก็คืออย่างแรกก็คือ มันจะช่วยให้ท่าน ผู้บริหารในระดับสพฐเนี่ย ตัดสินใจได้ง่าย เมื่อข้อมูลมา ผลการรายงานมามันก็สามารถปรับปรุง นโยบายได้ปรับโครงการได้ท่านเห็นไหม การรายงานที่สะท้อนผลตัวอย่าง เรื่องการลดภาระ เรื่องการจัดซื้อจัดจ้างโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ พอช่วงหนึ่งสพฐทำลงไปแล้วเราสะท้อนขึ้นมา มันก็ทำให้ผู้บริหารระดับสูง สามารถตัดสินใจปรับปรุงได้ว่า โรงเรียนต้องสมัครใจนะต้อง ไม่เดือดร้อนครูธุรการนะอะไรเงี้ย มันเป็นการสื่อสารสองทาง เป็นการสื่อสาร two way นะครับเพราะนั้น บางเรื่องประสบผลสำเร็จ ก็รายงานไม่ประสบผลสำเร็จก็รายงานมาทางสพฐ ก็จะส่งคนไปช่วยท่าน ไปดูที่ว่ามันขาดเหลืออะไร เป็นอย่างไร นะครับอันนี้จะทำให้ผู้บริหารระดับสูงตัดสินใจได้ง่าย อย่างที่สองท่านเอง ท่านผอ.เขตเองท่านรองผอ.เขตเองก็จะได้รู้ว่าในเขตตนเอง มีจุดอ่อนอะไร เรื่องอะไรที่เป็นจุดอ่อน เรื่องการอ่านใช่ไหม หรือเรื่อง คุณธรรม หรือเรื่อง อื่นๆอะไรเป็นจุดแข็งของท่านที่ท่านจะต้องโชว์ให้ได้ที่ดึงออกมาเต็มศักยภาพ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ ท่านมีไหมท่านมีหรือยัง นะครับท่านจะได้ไปปิดจุดอ่อนแล้ววางแผน เข้าสู่แผนปฏิบัติการของท่าน ได้ นะครับอันนี้ มันเป็นประโยชน์ทั้งระดับผอ.เขตท่านรองแล้วท่านผอ.โรงเรียนด้วยซ้ำ นะครับที่เราไปเห็นจุด แล้วอย่างที่สามก็คือ ผลการรายงานนี้นะครับมันจะเกี่ยวพัน กับ การของบประมาณ นะครับ ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้อง ท่านเมคข้อมูลมา เวลาของบประมาณเราก็โดนตีกลับ นะครับเวลาไป ชี้แจงสำนักงบประมาณหรือไปเข้ากันมาธิการที่สภาผู้แทน เขาก็จะ ไม่ผ่านให้เรา เราขอ อะไรมาก็จะไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลจึงเป็นเรื่องสำคัญ ผลการดำเนินการตามนโยบายเนี่ยมันถึงสำคัญว่า ทำแล้วนี่ได้ผลอย่างไร มีปัญหาอุปสรรคอะไร จะแก้ยังไงจะต่อยอดยังไง ไม่ใช่ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกแต่ไม่ได้ผล เพราะนั้นก็ฝากท่านผอ.เขตก็แล้วกันว่า โครงการต่างๆ ถ้าทำแล้วได้ผล ท่านจะต่อยอดอย่างไร ถ้ามันยังไม่ได้ผลท่านจะแก้ไขอย่างไร ท่านสามารถสะท้อน มาให้สพฐ.ได้ผมและทีมงานสำนักติดตามและประเมินผลเนี่ยพร้อมที่จะรับ ข้อเสนอแนะจากท่าน เพื่อนำไปเสนอท่านเลขาท่านรองเลขา ให้ปรับปรุงการทำงานการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ แล้วที่สำคัญ ผลการประเมินต่างๆ ก็จะทำให้ สะท้อนไปถึงเรื่อง การจัดสรรงบประมาณลงไปเหมือนกัน นอกจากไปขอจากสำนักงบแล้วมันก็จะมีผลต่อการจัดลงไปว่าเขตไหนขาดแคลนยังไงจริงเท็จอย่างไร ให้รางวัลเขตที่ประสบผลสำเร็จไหม ท่านทำงานหนัก ผลดี top up เงินให้ไหม หรือถ้าทำไม่ดีตัดเงินไหมหรือจะไปช่วยยังไงมันจะมีผลทั้งหมดการพิจารณาความดีความชอบของท่านผอ.เขตเอง นะผมก็ยังไปนำเรียนท่านเลขาว่า ถ้า ผลการประเมินเขตผลงานประเมินตัวชี้วัด มันโอเค เบอร์ต้นๆของประเทศ มันก็ต้องมีการให้รางวัล ในขณะเดียวกันเขตไหนที่ ท่านทำไม่เข้าท่า ทำช้า ผิดซ้ำซาก ทวงแล้วทวงอีก นะครับมันก็ต้องไปคุยกันแล้วก็ฝากท่านด้วยนะครับ ฝากท่านผอ.เขตให้ทำความเข้าใจกับเจ้าหน้าที่ด้วยว่าบางครั้งเนี่ย ที่สพฐ.ทวงงานท่านอ่ะบางครั้งอาจจะจำเป็นต้องทวงวันเสาร์วันอาทิตย์ ท่านก็อยากโกรธพวกเราผมเรียนว่าโดยส่วนตัวแล้วที่ผมพูด ผมเป็นผอ.เขตมานานผมไม่อยากทวงงานใครเสาร์อาทิตย์หรอก อยากให้พวกเราได้พักผ่อนแต่เนื่องจากว่า หลายเขต ท่านส่งงานไม่ตรงเวลาท่านรายงานไม่ตรงเวลาเราก็จำเป็นต้องทวง วันธรรมดาทวงไม่ได้ก็ทวงเสาร์อาทิตย์ ท่านอาจกำลังจะพักผ่อนอยู่ก็ต้องขออภัยเพราะนั้นฝากเรียนท่านด้วยว่า ถ้าไม่จำเป็นสพฐจะไม่ตามท่านหรอก ถ้าท่านทำตามเวลา นะครับทำปกติ นะครับเพราะนั้นก็ฝากพวกเราว่าให้ช่วยกันนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ประโยชน์ของการรายงานนะครับ ก็คือ เราสพฐเองก็ต้องไปรายงานกับผู้บังคับบัญชาต่อกับผู้เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเราเองก็อยู่ under ของกระทรวงศึกษาธิการข้อมูลจากท่านมาพวกเราก็ต้องไปรายงานให้ท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ต่อ ท่านปลัดท่านนายกต่อว่า ผลนโยบายที่พวกเราทำ สะท้อนผลมายังไง จะเติมเต็มจุดไหนจะหยุดไหม หรือจะทำยังไงต่อ หรือรายงานต่อ สำนักงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปปชนะครับบางเรื่องก็ต้องรายงานปปช บางเรื่องก็ต้องรายงานสตง นะครับบางเรื่องก็ สภาพัฒน์อย่างเงี้ย ซึ่งข้อมูล ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ก็คือเป็นข้อมูลที่ได้จากท่านผอ.เขต แล้วก็โรงเรียนทุกท่านนะเพราะฉะนั้น ในวันนี้ ในนามสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับต้อง ขอขอบพระคุณทางท่านรองผอ.สำนักและคณะนะครับ ที่ได้ปรับตัวชี้วัด เพื่อที่จะ ลด ภาระในการประเมินของเขตลง แล้วก็ขอขอบคุณท่านผอ.เขต ท่านรองผอ.เขตและคณะผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติทุกท่านนะครับ ที่ได้เสียสละเวลาในการเข้าร่วมประชุม เพื่อรับฟังคำชี้แจงในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ การติดตามประเมินผล การบริหารและการจัดการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บัดนี้ขอบคุณมากครับ